ค่ะหนูรู้สึกดีใจค่ะที่เพื่อนๆกล้าแสดงออกและเห็นน้องๆมีความสนุกสนาน และได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เราไม่รู้ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่น้องๆมาร่วมกิจกรรมค่าย หาดีชีวีมีสุขค่ะ ไม่คิดว่าน้องจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะที่เห็นพวกเพื่อนๆกล้าแสดงออกแล้วก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆค่ะที่มาช่วยในค่ายนี้ค่ะ
พูดให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกว่าเออเออเดี๋ยวจะไปช่วยมันเขาก็บอกว่าโอ้กิจกรรมนี้น่าสนุกดีแล้วก็ไปถามพวกพี่ๆพวกพี่ก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ ข้อคิดเกี่ยวกับการ ส่งใบงานส่ง เอกสารต่างๆ จึงผ่านโครงการนี้ค่ะ ขอบขอบคุณพวกพี่ๆค่ะ
ค่ะเปรี้ยวขอบคุณเหมือนแอนนะคะที่ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตอาสามาช่วยโครงการของพวกเรานะ แล้วก็ขอขอบคุณพวกพวกพี่ๆมากค่ะที่ช่วยทำให้โครงการของพวกเราประสบความสำเร็จไปด้วยดีค่ะขอบคุณค่ะ
ผมก็ มีความสุขที่เห็นน้องๆกล้าแสดงออกและเห็นเพื่อนๆช่วยกันทำ หน้าที่ได้ดี ผมก็อยากให้ทุกคนทำอย่างนี้ตลอดไปครับ
ค่ายแห่งนี้แต่ก่อนผมไม่เคยจัดเป็นผมไม่ผมเคยเข้าแต่พวกค่ายต่างๆไม่เคยเป็นพี่เลี้ยงอย่างนี้มาก่อนครับ ผมภูมิใจที่ได้มาอยู่กับเพื่อนอย่างนี้ครับ
ครับผมก็ดีใจนะครับผมเพราะว่าค่ายนี้เป็นค่ายแรกที่ผมเพิ่งเพิ่งเริ่มทำเพราะแต่ก่อนแต่ก่อนที่เคยเข้าเข้ามานี่คือว่า มาเป็น น้องๆให้ให้พี่ๆเขา ทำค่ายคือว่า ก็มันเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ครับผมที่ไม่เคยทำมาก่อน
ผมก็ดีใจนะครับที่เห็นน้องๆและพี่ๆมีความสุขและสนุกสนานครับ เห็นได้เห็นรอยยิ้มของเพื่อนๆและน้องๆพี่ๆทั้งหลายครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับผมก็ภูมิใจนะครับ ที่ได้เห็นพวกพี่ๆมา จัดโครงการช่วยพวกผมแล้วก็เห็นรอยยิ้มน้องๆโดยเฉพาะฐานแต่ละฐานนะครับทั้งได้ความสนุกและได้ความรู้ด้วย ผมก็ขอขอบคุณพวกพี่มากครับ
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของค่ายผมอยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปครับ
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากครับ ผมดีใจและมีความสุขมากครับที่ได้เข้าค่ายนี้ครับ ผมก็ดีใจที่ได้มาเข้าร่วมค่ายแห่งนี้ครับ เดี๋ยว เกิดแล้วอ่ะ ดีใจที่เห็นเพื่อนๆช่วยกันดี และพี่ๆทุกคนครับ ขอบคุณพี่ๆมากครับ
ถ้าไม่มีโครงการนี้น้องๆก็จะไม่เกิดแกนนำทั้งหกคนที่เป็นตัวแทนไปใช่ไหม แล้วหลังจากที่ที่น้องๆมาเนี่ย คำคนแรกที่ไปหาก็คือน้องแอร์ค่ะไปที่บ้าน ตอนช่วงนั้นก็เป็นช่วงปิดเทอมมัน ต้นเดือนพฤษภา คือช่วงนั้นคิดอยู่ว่าหนึ่งเดือนต่อจากนี้เนี่ยตัวเองจะทำอะไรเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยจะไม่จะไม่อยู่นิ่งค่ะคือเป็น hyper แล้วก็ หนึ่งเดือนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรพอน้องบอกว่าให้ช่วยทำค่าย ก็เลยมีความรู้สึกว่า น่าสนใจดีเพราะว่าชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วแล้วก็พอ น้องบอกว่าเนี่ยเขาให้ทำหนังสือโครงการแบบนี้หนูไปโน่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาดูหนังสือโครงการว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ step เขาทำแบบนี้แล้วก็ ดีใจ ชอบตรงนี้ตรงที่โครงการนี้มีคนติดตามออกมาคือตอนนั้นมีอาจารย์สมานมาดูว่าพวกเราจะเขียนโครงการถูกหรือเปล่าเพราะว่า หลังจากที่พอตอนเช้าปุ๊บน้องมาหาหนูที่บ้านตอนบ่ายอาจารย์ก็มาเลย ก็มาติดตามผลเลยหนูชอบตรงนี้แล้วก็กว่าที่โครงการนี้จะผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันเพราะว่ามีขั้นตอนเยอะมากจากที่จากที่ คือเคยเขียนโครงการมาอาจจะไม่ไม่ละเอียดขนาดนี้เหมือนมันเป็นการวิจัย ย่อยๆค่ะ ก็ก็ยากเหมือนกันแต่ว่า ก็ต้องสอนน้องๆไปด้วยตัวเองก็ได้เรียนรู้ไปด้วยว่าตัวเองจะต้องทำแบบนี้แบบนี้เพราะว่าเชื่อว่าต้องได้ใช้แน่ๆค่ะ ก็เลยก็ดีใจที่น้องๆมาแต่ว่าหวั่นๆอยู่ว่าช่วงแรกๆเนี่ย คือน้องไม่เคยทำ แล้วเราจะสามารถเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องได้หรือเปล่าตรงนี้มันคือ step สองอย่างคือเราต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับพี่เลี้ยงค่ายอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าถ้าของน้องเนี่ยคือเป็นพี่เลี้ยงค่ายใช่ไหมแต่ว่าของพี่จะเป็นพี่เลี้ยงของพี่เลี้ยงค่ายคือการวางตัวมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อาจจะสังเกตว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆอาจจะอยู่ข้างหลังไม่ใช่ที่เขาไม่อยากทำหรือว่า รังเกียจอะไรนะแต่ว่า จริงๆแล้วเขาเหนื่อยเอาไม่ใช่ ไม่ใช่คือจริงๆเขาเขาเขาอยากให้น้องโชว์ศักยภาพอาจจะมี บางช่วงที่พี่ๆเข้ามาแทรกเพราะว่ามันอาจจะมี step บาง step ที่มันอาจจะมันจะเยินไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบช้าพี่ก็เข้ามากระชับให้แต่ว่าหลังๆก็ก็สามารถที่จะคุมน้องได้ได้ดีนะคะ ความรู้สึกพี่ก็เหมือนกับน้องตอนนี้เมื่อสามปีที่แล้วพี่ก็มีความรู้สึกเดียวกันพี่ดีใจที่เห็นน้องๆที่มาเข้าค่าย ตอนที่พี่ทำค่ายครั้งแรกพี่ก็รู้สึกเหมือนน้องหลายคนที่ไม่คิดว่าน้องจะมาเยอะขนาดนี้ไม่คิดว่าน้องจะกล้าแสดงออกอะไรประมาณนี้พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกับการทำกิจกรรมต่อไปแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนค่ะ
ดูแต่ละคนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยให้ให้ความร่วมมือดีพี่อาจจะไม่ได้คุกคีกับน้องนะคะเพราะว่า พี่ก็พี่กะทิชวนมาอีกทีนึงเนาะพี่ก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับโครงการนี้มากพี่กะทิชวนมาพี่พี่ก็มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ดูจากการทำงานเวลานัดประชุมนัดอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็ให้ความร่วมมือดีแล้วก็การที่การที่เยาวชนจะมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสที่หาได้ยากความจริงประสบการณ์ตรงนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนควรจะเก็บเกี่ยวมันเอาไว้เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะไปหาได้ตามท้องตลาดหรือว่าทั่วไปอันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เราต้องเก็บเกี่ยวไปรายบุคคล การที่มีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้น้องได้มีช่องทางบางคนอาจจะบอกว่ามีพรสวรรค์แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้แสดงออกเพราะว่าไม่มีเวทีอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเวทีที่จะให้น้องๆได้สามารถแสดงออกเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในตัวพี่เชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพในตัวเพราะว่า วันนี้เห็นเลยเพราะว่าน้องทุกคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะให้น้องๆเริ่มทำสิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตตอนนี้นี่เพิ่งอยู่ม สาม ทำได้ขนาดนี้นี่เก่งมากๆเลยนะคะเพราะว่าตอนพี่อยู่ม สาม พี่ไม่ทำได้ขนาดนี้นะคะพี่แบบไปพูดหน้าห้องพี่ยังสั่นอยู่เลยมือพี่นี่สั่น กระดาษนี้ต้องพับไม่งั้นแบบเขาจะเห็นว่ากระดาษพี่เนี่ยสั่นอยู่ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้มันก็ต้องอาศัยการฝึกฝนแล้วก็ไปเรื่อยๆพี่ก็อยากส่งเสริมเพราะว่าน้องถือว่าเป็นกลุ่มเยาวชนตัวอย่างอีกกลุ่มหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาสังคมของเราไปได้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเยาวชนของหมู่บ้านที่ ประเทศไทยสมัยนี้อาจจะต้องการอยู่มากเพราะว่าบ้านเมืองก็เป็นอย่างนี้เนาะทุกวันนี้อาจจะพูดไกลไปแต่ว่าความรู้สึกอื่นพี่ก็ดีใจมากที่พี่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของโครงการนี้นะคะเพราะว่า ปกติพี่ปิดเทอมพี่บอกตามตรงพี่นอนอยู่บ้านเนี่ยไม่มีอะไรทำ <laughs> พี่อยากหาอะไรทำมากเลยพี่ดีใจมากที่พี่ได้มาร่วมกับน้องค่ะ
น้องยี่สิบคนนี้พี่บอกว่าจะต้องเป็นอนาคตของชาติที่ดีมากๆแน่ๆเลย จริงไหมผมปรบมือให้ตัวเองเลยครับ พี่ชื่นชมตัวน้องมากตั้งแต่พี่ได้ยินว่ามสามจะมาเป็นพี่พี่เลี้ยงค่ายเหรอจะทำได้ไหมเนี่ย ทีนี้คำสบประมาทนี้ไม่ใช่แล้วนะตอนนี้ทำได้แล้วนะครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ เอาดีใจ ก็ น้องๆเนี่ยมีความเป็นผู้นำหลายคนผู้ชายเนี่ยสุดยอดเลยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงนี่คือเป็นเป็นผู้นำคือธรรมชาติผู้ชายตอนอายุสิบห้าปีเนี่ยจะเป็นอะไรที่ขี้อายเราไม่กล้าโดดเด่นขึ้นมา ผู้หญิงจะเป็นผู้นำมากกว่า เยอะกว่า แต่ว่าพี่เห็นบ้านนี้น่ะเกือบจะเท่าๆกันคือมีเครือข่ายเท่าๆกันแสดงว่าเป็นเยาวชนที่ที่น่าจะที่น่าจะพัฒนาได้ดีขึ้นหลายคนในที่นี้อาจจะได้เป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นอะไรหลายคนมาพัฒนาหมู่บ้าน จริงๆขนาดอายุสิบห้า สิบสี่ สิบหกคิดได้แค่นี้นะ
ขนาดนี้ไม่ใช่แค่
น้อง ผมว่าใช่ไหมครับอาจารย์ผมว่าถ้า ถ้าโตขึ้นไปอีกนะมันจะคิดได้มากกว่านี้เออขนาดสมมติว่าน้องสตาร์ทที่เก้าสิบเก้านะ ขึ้นไปอีกน้องก็เต็มร้อยเลยน้องโตขึ้นไปอีกน้องก็เต็มร้อยไปเรื่อยๆจนเกินอ่ะเอา
ไม่ไม่หรอก
อ่าพี่พี่พูดพี่พูดได้อย่างเดียวว่าน้องเก่งมาก